สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องงานค่าย DAMTOYS นะครับ อ่าเป็น Poker Kingdom นะครับ จากอ่าแก๊งสเตอร์นะครับ เป็นโป๊กเกอร์แทนละ ก็อันนี้เป็น Limited DAMTOYS นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วเขียนว่า Poker Kingdom นะครับ อ่า Neil นะครับ อันนี้คือหน้ากล่องนะครับ แล้วก็รอบๆกล่อง ก็จะเป็นเจ้าพ่อ เนลนะครับ ครับ ก็มันเป็นแม่เหล็กนะครับ ก็แกะด้านข้างออกมาได้เลยนะครับเปิดออกมาอย่างนี้ หน้ากล่องก็ตามแบบฉบับ DAMTOYS Gangster ทั่วไปนะครับ ก็จะเปิดมาเจอประวัตินะครับ นู่นนู่นนี่ อันนี้ไม่มีชื่อรหัสนะครับ ปกติจะเขียนว่าอ่า Gangster Kingdom นู่นนี่ แล้วก็มีรหัสเป็นไพ่นู่นนี่นะครับแต่อันนี้มันเขียนว่า Poker Kingdom แล้วก็เหมือนเป็นรูปมังกรอะไรสักอย่างครับวัด นะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมีหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วก็มีไพ่สีดำนะครับ เป็น เป็นรูปมงกุฎนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันพิเศษกว่ากันยังไงนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นข้างหน้านะครับ แกะออกมาก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ข้างในเป็นตัว Action Figure นะครับ ครับ นี่นะครับ Action Figure หนึ่งชิ้น สูทตัดเย็บออกมาสวยงามมากเลยนะครับ เป็นผ้า นุ่มๆ คล้ายๆกำมะหยี่นะครับ สูทข้างในเป็นสี น้ำตาลนะครับ แล้วก็มีเป็นเสื้อกั๊กมีอะไรข้างในกันเดี๋ยวตอนแกะถอดเสื้อผ้าก็ออกดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นหมานะครับ เป็นเรซินนะครับ ระวังด้วย สัตว์เลี้ยงเป็นหมา หน้าตาค่อนข้าง น่ารักยิ้มเก่งนะครับ กล้ามแขนเป็นมัดๆนะครับ หน้ากัดแขนเล่นเบาๆนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ให้นะครับ อาจจะมีปืน ปืนยาวนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าทำออกมาสวย ลงสีสวยมาก สีทองสวยเชียว แล้วก็มีสายสะพายนะครับ ปกติไม่ค่อยมีให้นะ อันนี้เขามีให้นะครับ ขยับอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ดุนๆ แล้วก็มีเป็นปืน ปืนสั้นนะครับ น่าจะสองกระบอกคู่กันนะครับ แต่ว่าตัวรังเพลิงคนละแบบนะครับ เป็นปืนคู่ปืนสั้นนะครับ หนึ่งคู่ สายจูงน้องหมานะครับ เป็นโซ่นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ นาฬิกานะครับเป็น นาฬิกาเรือนทองนะครับ รู้เห็นไหมอ่ะนี่เรือนทองนะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวไว้ต้องดูว่าไปต่อตรงไหนหนึ่งเรือนนะครับ ก็มีหมวกนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับพอดีนั่งอยู่ หมวกนะครับหมวก หมวกเจ้าพ่อนะครับหนึ่งอันนะครับ โอ้มันเบี้ยวไปหน่อย หนึ่งใบนะครับ สวยงามเป็นกำมะหยี่นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นตัวตัดซิก้านะครับทำจากพลาสติก อ่าของจริงมันคือตัวตัดซิก้านะ ตัดอย่างนี้ใส่ไปตัดชุบไป หนึ่งชิ้นนะครับ ตัวซิก้าแบบมีควันบุหรี่นะครับหนึ่งอันนะครับ อ๋อนี้เป็น จอย จอยมือนะครับให้มาเผื่อหักนะครับสองอันนะครับ แอบสมิธเลย นะครับสองอัน ก็มี มีดนะครับ มีดมีดสั้นนะครับหนึ่งอัน ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหม แล้วก็อันนี้คือ ผ้า ผ้าพันคอนะครับ มีลวดดัดนะครับเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็มีลวดดัด หนึ่งชิ้นนะครับ มีลวดดัดท่าทางได้นิดหน่อย หนึ่งชิ้นครับ ก็ที่เหลือก็คงมีแต่มือแล้วมั้ง ไม่ไม่มีอะไรแล้ว <coughs> มือนะครับมือกำหลวม หนึ่ง มือกำหลวมกึ่งกึ่งแบนะครับหนึ่ง มือกำกำแน่นหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่ามือกำหลวม อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับมือมีเท่านี้ หมดแล้วนะครับเท่านี้ อ่าไม่มีชั้นสอง ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมแว่นตานะครับหนึ่งอันนะครับแว่นตาอยู่ตรงนี้ แว่นตานะครับเป็นแว่นตาทรงกลมนะครับ ระวังหักนะครับถือดีๆแกะดีๆนะครับ หนึ่งชิ้นวงกลมสีแดง อ่ะหมดของจริงแหละ ครับอาจากลองแกะการ์ดออกมาดูนะครับ การ์ดตัวนี้ก็จะเป็น back card นะครับ จะมีตัว run number นะครับผมตรงผมได้ตัวที่ เจ็ดสิบสอง จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็น limited edition นะครับมี run number นี่เอง ครับ ด้านหลังก็จะมีรูปนะครับ ไม่ได้เป็นรูปไพ่นะครับ เป็นรูป Gangster Kingdom นะครับ ตุ๊ดๆๆอะไรก็ว่าไป ในส่วนของหนังสือการ์ตูนนะครับ ก็แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าปกก็เป็นอย่างนี้ ด้านหลังก็รูปเดียวกับไพ่นะครับ ก็จะมีเป็นการ์ตูนให้อ่านนะครับ ตาม สไตล์ ครับ ประมาณนี้ ครับเราจะมาถอดเสื้อผ้ากันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เริ่มจากหัวก่อนเลยนะครับ หัวนะครับเป็นนักแสดงฮอลลีวูดนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ ที่เล่นเรื่อง Kill Bill นะครับ เล่นเป็นบิล รู้สึกค่ายนี้จะเรื่อง Toy Gangster จะออกมารอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเป็นแบบตัวเหมือนกับในเรื่อง Kill Bill เลยตัวนี้เป็นตัวใส่สูท พอดีผมไม่มีตัวนั้นเลยจับตัวนี้มาก่อน ครับ มือนะครับ ก็แกะออกมาง่ายๆเลย ก็จะเป็นถุงมือสีแดงนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับ มีทำร่องรอยถลอกนะครับ แบบเหมือนกับใช้งานจริงๆทำออกมาสวยเลย เนี่ยเป็นร่องรอยถลอกสีออกดำๆไม่ใช่แดงล้วนเลยนะครับ สวยงามนะครับ เสื้อสูทนะครับ จะเรียกเสื้อสูทไหมเสื้อเสื้อโค้ทตัวนอกนะครับ เป็นผ้านะครับ นิ่มๆกำมะหยี่นะครับ สี อ่าออกสี น้ำตาลดำตัดน้ำตาลนะครับ สวยงามนะครับแบบเย็บออกมาสวยงามตามมาตรฐานของ DAMTOYS เลยนะครับ ด้านหน้าและด้านหลัง ครับอ่าเสื้อสูทนะครับ เสื้อสูทเป็นสีน้ำตาลนะครับ สูทสีน้ำตาลนะครับ สวยงามมาก ตัดออกมามีกระดุมแป๊กให้ด้วย อันนี้ใน ในเรื่องเขาไม่ได้แป๊ก ก็เลยกะว่าไม่แป๊กไป ก็เป็นเสื้อกั๊กนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แกะง่ายๆ แกะง่ายใส่ยาก สำหรับใครที่เล่นนะครับ ย้ำหลายรอบไม่ต้องไปแกะตามนะครับ ใส่ลำบาก แกะให้ดูแล้วนะครับ ครับ เป็นเสื้อกั๊กนะครับ สีออกน้ำตาลอีกโทนหนึ่งนะครับ น้ำตาลทองทอง สวยงามนะครับ ตามมาตรฐาน DAMTOYS ค่ายนี้ตัดชุดออกมาได้สวย ชุดสูทชุดอะไรนะครับ ครับ อู้ หัวหักมัน อันนี้รองเท้านะครับ รองเท้าหนัง เป็นสีน้ำเงินนะครับ หนังน้ำเงิน เป็นยางทางชิ้นนะครับ สวยงามมาก ทำรายละเอียดสวยงามมาก ก็ ส่วนกางเกงนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกไม่มีเข็มขัดแต่อย่างใดนะครับ มา กางเกงสีน้ำตาลนะครับ เข้ากับชุดสูท แล้วก็มีถุงเท้าด้วยนะครับ ขออนุญาตไม่ถอดแล้วกันให้มันอยู่อย่างนี้ไป แค่สวมเข้าไปเฉย อันนี้เป็นเนคไทนะครับ เนคไทสีแดงนะครับ เข้ากับชุดสูท เป็นยางยืดนะครับ ใส่ง่าย สุดท้ายนะครับ เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกเช่นเดียวกัน แล้วก็ด้านบนเป็นกระดุมแพ็คนะครับ แกะง่ายๆ โอ้ ตัวนี้ไม่มีรอยสัก หรืออาจจะไม่ได้เป็นแก๊งสเตอร์เลยไม่มีรอยสัก ครับ เสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับ เนื้อผ้าค่อนข้างดีนะครับ ตัดเย็บออกมาดีสวยงามตามมาตรฐาน ตัวนี้ไม่มีรอยสักนะครับ อ่า body เป็น body DAMTOYS นะครับ ตูดยางที่เคยสมัยก่อนใช้กันนะครับ ตัวหนาๆตันๆหน่อย ขยับก็ค่อนข้างดีนะครับ แน่นดี ดาวหลุดไปแล้ว ครับ ถอดเสื้อผ้าก็มีเท่านี้ครับ ก็แกะกล่อง DAMTOYS นะครับ Poker Kingdom นะครับ ตัว Limited ของ DAMTOYS สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับงานก็ทำออกมาค่อนข้างสวยตามมาตรฐานของ DAMTOYS นะครับ ก็ ตัวนี้ว้าวหน่อยตรงที่ว่าเขาบอกว่าเป็นตัว Limited นะครับ ที่มีอยู่กี่ตัวก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง ก็ดูจากผลงานนะครับ ดีมากชอบปืนยาวนี้มากเลยเขาทำออกมาสวยมาก แล้วก็ตัวหมาก็ทำออกมาได้น่ารักมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคาประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ
Wow.
ก็ ยังน่าจะยังมีของอยู่นะครับ ตัวมีทั้งตัว Limited และตัวธรรมดานะครับ ตัว Limited ก็คือ จะเป็นสีแดงนะครับ ผ้าพันคอสีแดง ถุงมือสีแดงนะครับ ตัวธรรมดาก็จะเป็น เหมือนกันทุกอย่างครับ แต่แค่เปลี่ยนจากผ้าพันคอเป็นสีน้ำเงิน ถุงมือเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นเอง ไม่รู้ Limited ทำไม เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ครับตามนั้นครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ แกะกล่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการแกะกล่องในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ